โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับก็เป็น การ์ดตัวละครนะครับแล้วก็ลูกเต๋านะครับที่เข้ามาใหม่ นะครับการ์ดตัวละครที่มาใหม่วันนี้นะครับก็คือจะเป็น เทพมารนะครับยุนลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู skill นะครับการ์ดนี้เป็นการ์ดการันตีนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำนะก็เป็นการ์ดการันตี 12,500 ไหม 12,500 นะที่ผมคำนวณดูนะครับผมการ์ดใบนี้นะ แล้วก็มีอะไรอ่ะอ๋อมีตำนานนะครับซัมเมอร์มาด้วยนะครับ โอ้ได้เงาใบหนึ่งเอามาแลกการ์ดพวกนี้ได้ เผื่อฟุกๆได้ตัวละครดีๆ นะครับก็ เดี๋ยวอัพลูกเต๋าก่อนดีกว่าไหมอัพลูกเต๋าเสร็จได้อะไร เสียงลูกเต๋าก็โอเคนะเสียงลูกเต๋าอะ พอได้ ก็สวยดี <laughs> ก็สวยดี <laughs> เขาได้อะไรอ่ะ ได้อะไรวะโอ้ยแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆมีก็ไม่มีหลายคนอยู่นะที่ส่งมาให้2 3 4 คนที่ผมรับไปแล้วก็มีนะครับ ที่ส่งเพชรมาให้นะก็ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ส่งเพชรมาให้นะครับผม อ๋อพัดครับ พัดแต่ถ้าใครทำอีเวนต์เนี้ยอยากได้ตัวละครอื่นก็พอได้นะ ซัมเมอร์ใช้5ใบ สมมติถ้าใครจะทำอีเวนต์เนี้ยก็ทำได้นะซึ่งสมมติก็สุ่มเอา 12,000 เนี่ยเอาเงามาแลก อีก แล้วก็นอกนั้นก็ลุ้นว่าจะปิดพวกนี้ได้ไหมก็เอามาแลกพวกนี้เอาไปแลกไอ้พวกเนี้ย สรุปถ้าใครจะทำนะอันนี้พูดถึงว่าใครจะทำอ่ะนะ ก็คืออาจจะมีโอกาสได้การ์ด2ใบแต่ 12,500 อ่ะได้แน่ๆก็คือเทพมารยุนลังเดี๋ยวเรามาดู skill ของมันก่อนดีกว่านะว่ามันโหดขนาดไหนไหม นะครับ skill ที่1นะเป็นเมื่อตก landmark หรือว่าก่อสร้างนะจะมีโอกาส 80% นะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกในพื้นที่ดังกล่าวโอ้โหทุกวันนี้มันพื้นที่หมอกมันไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วมั้งทุกวันนี้ตัวละครทุกวันนี้แม่งล้วนมีพื้นที่เป็นของตัวเองหมดแล้วอ่ะแม่งกลางอาณาเขตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่งมีพื้นที่ของตัวเองหมดทุกตัวแล้วตัวละครใหม่ๆที่มาเนี่ยมีพื้นที่ของตัวเองแม่งหมดแทบทุกตัว จะ ที่เป็นตัวท็อปๆอะนะที่มาทุกวันนี้ก็มีพื้นที่ของตัวเองหมดเลยนะ นะครับแม่งกลางอาณาเขต ทุกตัวเลยท่าน <laughs> พื้นที่หมอกก็โดนสลายได้ง่ายๆเหมือนกันอยู่นะครับ แล้วก็มี เมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะครับมีโอกาส 90% นะครับหรือว่าก่อสร้างนะมีโอกาส 90% เปิดโอลิมปิกนะครับดึง4ช่องหน้าหลังแล้วก็มีโอกาส 45% นะครับสลายการป้องกันการดึงนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับส่วน skill ที่2นะครับใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 60% สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายทันที แล้วก็มีเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว ว้าว แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที2ครั้งขึ้นไปใน1 turn มีโอกาส 80% ส่งไปเกาะร้าง2ครั้ง โดย skill ก็เป็น skill ทั่วไปที่เราเคยเห็นแล้วแต่ว่ารวมๆก็ยำมาก็ถือว่าโหดอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคก็ใช้ได้นะครับผมแต่อย่างที่ผมว่าทุกวันนี้มันก็มีพื้นที่หมอกมันก็โดนทำลายพื้นที่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะทุกวันตัวละครทุกวันนี้มันก็มีพื้นที่กันหมดแล้วเนาะ นะครับมันก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผม โดยตัวละครทุกวันนี้มันก็ อย่างว่าแต่มัน skill มันก็ใช้ได้อะก็จะเอาไปเทียบการตัว top มันก็ไม่ได้เนาะเป็นการ์ดการันตีก็ถือว่า เป็นการ์ดการันตีที่ดูดีเป็นพูดง่ายว่าเป็นการ์ดการันตีที่โอเค skill ไม่ได้น่าเกลียดก็โหดอยู่สำหรับใครที่อยากจะทำนะ สำหรับใครที่อยากจะทำนะแต่ว่าสำหรับผมนะผมว่าก็คงไม่ทำเพราะแต่ละอีเวนต์ขอเก็บเพชรก่อนแล้วกันนะครับโดนเยอะจัด <laughs> ขอเก็บเพชรก่อนทำแค่ ไอ้นี่ก็พอแล้วนะครับผมทำแค่การ์ดประจำเดือนก็พอแล้วส่วนใหญ่ นะครับส่วนถ้าจะเอามีมารีวิวไหมหรือว่ายังไงก็ถ้ามีคนรู้จักแล้วปิดอาจจะได้ยืมของเขามารีวิวให้ดูแล้วกันนะสำหรับผมคิดว่าก็คงไม่สุ่มหรอกนะแต่ถ้าใครสุ่มก็มีโอกาสได้2ใบอ่ะสมมติถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้ผมอยากได้คุณมีโอกาสเลยสุ่ม 12,500 เพชรอ่ะคุณได้แน่ๆครับอีโวเทพยุนลังเนี่ยนะครับเทพมารยุนลังเนี่ยนะครับผมคุณได้แน่ๆ 12,500 เพชรนอกนั้นคุณก็ไปลุ้นเอาว่าคุณจะได้พวกนี้กี่ใบกี่ใบขาดอีกกี่ใบแล้วคุณก็มาแลกเอาคุณจะแลกเลเวเทียนไหมเลเวเทียนนี่ก็เป็นการ์ด ตีบอสก็เป็นการ์ดตีบอสนะครับสำหรับพวกนี้ก็เป็นการ์ดไอ้สร้างพื้นที่หมอกแหละนะครับพวกนี้ก็ทั่วไปนะครับก็โหดอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ แล้วก็มีหรือจะเอาซัมเมอร์ไหมนะซัมเมอร์ก็5ใบนะครับบวกการ์ดตำนาน นะครับแสงตำนานแห่ง ก็ต้องเติมแสงด้วยไหมถึงจะได้ <laughs> ไอ้เหี้ยต้องเติมแสงด้วยนะ ต้องเติมแสงตำนานด้วยนะถึงจะได้เนี่ยพอไม่มีแรงให้ตัวธรรมดานะเนี่ย นะครับก็นั่นแหละก็ 12,500 เพชรคุณได้ชัวร์ๆนะครับก็คือเทพมารยุนหลังนี่ครับแต่นอกนั้นก็อยู่ที่ดวงว่าคุณจะได้ตัวละครอย่างอื่นอีกไหม นะครับผม แต่ว่าคุณต้องสุ่มเมกานะต้องสุ่มเมกานะครับไม่ต้องมาสุ่มอันนี้แล้วสุ่มอันนี้มันไม่น่าจะนับมั้งไม่รู้อะแต่คงไม่นับหรอก แต่เอาชัวร์ๆก็สุ่มเมกาแหละ5 50 50 50ไปเรื่อย นะครับครบ 12,500 อ่ะนะครับไปสุ่ม5นี่สุ่ม10เพชรเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่น่าจะได้หรอก อ๋อมันเอาไปแพ็ค30 แต่ถ้ายังไงถ้ามีคนปิดมายังไงนะครับผมถ้ามีโอกาสได้เอามารีวิวก็อาจจะเอามารีวิวทุกคนดูนะว่าเฮ้ย skill มันยังไงเอามาเล่น ยังไงนะครับ ฮะจบละหมดละ หรือใครอยากจะลองเสี่ยงดวงก็ได้นะแล้วแต่ หรือว่าผมไม่เอาพวกนี้ก็ได้พี่ผมไม่เอาพวกเนี้ยผมไม่เอาพวกเนี้ยผมไม่เอาพวกนี้เลยแต่ผมอยากจะเสี่ยงดวงอันเนี้ย <laughs> แล้วแต่นะ แล้วแต่นะอันนี้ก็ผมอยากเสี่ยงดวงพี่ผมมีตำนานแคต้ามียอมลามีตำนานคีมุนแบมไบดี้ไกอาแต่ตัวโหดก็มีไม่เยอะมากนะ หรือถ้าอยากชอบสายเสี่ยงดวงก็อยากจะเอานี้ก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็มีอันนี้มาด้วยนะครับสำหรับใครที่จะสนใจจะซื้อเนี่ยไอเนี้ย นะครับการ์ด top 7นะครับสุดแกร่งนะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับผมมาดูในตรงนี้ได้เด้อนี่ในตรงนี้นะครับผมมันมีบอกอยู่อัตราเปอร์เซ็นต์นะครับนี่การ์ด top 7มีอะไรบ้างนะครับ1เลยไกอานะครับ 10% นะครับ2คีมูนนะครับ 7% นะครับผู้พิพากษาอนุบิส 15% นะครับซินดี้นะครับผม 25% นะดีดี้35ครับยอมลากับเทพีไนกี้เนี่ย 5% กับ 3% นะครับก็ แล้วแต่อยากเสี่ยงดวงไหมนะครับผมตัวละครก็มี7ตัวประมาณนี้สำหรับใครที่แบบว่าถามว่าอยากจะเติมแล้วมันมีตัวอะไรบ้างแล้วเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผมโอกาสได้มากสุดก็คือซินดี้กับดีดีนะครับผม อันนี้ลูกบาศก์เพชรเหรอ300เพชร500เพชร มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็ลดราคาอยู่ ซื้อที่หลังก็ลดราคาอันนี้ก็ลดราคา50เหลือ 50% ก็6เหรียญ7เหรียญก็เท่าไหร่ ผมไม่รู้อะแต่ว่าลดราคาเยอะเลยนะ สำหรับใครอยากจะซื้อก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่มั้งแต่ตัวละครมันก็เก่าๆแล้วอะ มีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับอีเวนต์นี้ผมก็คงจะพักเพชรก่อนแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละอีเวนต์โดนหนักมากเลยนะครับผม 2-3 หมื่น 2-3 หมื่นขนาดจี้ก็ยังโดนหมื่นกว่า <laughs> ไอ้เหี้ย ขอพักก่อนนะครับก็จะเน้นทำซะ จะเน้นทำส่วนใหญ่จะเน้นถ้า ID เนี่ยผมจะเน้นเพราะทุกวันนี้มันใช้เพชรเยอะมากเลยผมว่าถ้าใครจะทำจริงๆอ่ะมีเพชรไม่เยอะผมว่าเน้นทำแค่ ตัวประจำเดือนตัวท็อปๆก็พอแหละนะครับไม่ต้องทำทุกตัวหรอกเพราะทุกวันนี้แม่งใช้เพชรเยอะมากนะครับใช้เพชรเยอะมากนะครับก็เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไว้หาจี้หาอะไรดีๆนะครับผมตัวละครผมว่าเน้นแค่ตัวท็อปๆไปก่อน นะครับหรือถ้าชอบจริงๆค่อยจัดนะถ้าแบบสำหรับใครที่เป็นอยากสายเก็บเพชรนะครับเก็บยังไงก็คือนั่นแหละคือเน้นทำแต่ตัวท็อปๆตัวที่จำเป็น สองเอาเพชรไปไว้ทำจี้ดีๆนะครับเอามาเล่นสำคัญเลยจี้ถ้ามีจี้เยอะยิ่งเล่นได้หลากหลายนะครับผม ก็คือแนะนำว่าตัวละครไม่ต้องพยายามไปหาเยอะหาแค่ตัว top นะครับตัว top ตัวประจำเดือนเนี่ยหาแค่ตัวประจำเดือน คุณก็เล่นได้สบายอยู่แล้วนอกนั้นคุณก็เอาเก็บเพชรไว้ไปทำจี้ดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้ จี้บางทีก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผมแนะนำว่า ตัวละครเนี่ยไม่ต้องไปทำเยอะส่วนมากเอาไปทำจี้เนี่ยนะครับเราจะได้ไปสลับเล่นเซตนั้นเซตนี้เซตนี้เซตนั้นมีจี้เยอะๆค่อนข้างได้เปรียบนะพูดเลยนะครับตัวละครเยอะมันไม่ค่อยได้เปรียบมากนะส่วนใหญ่เราก็เล่นแค่ตัวประจำเดือนอยู่แล้วอย่างเช่นอ่ะผีเสื้อสมุทรตัวประจำเดือนพิวอย่างเล่นที่เราเล่นเราหามาอย่างอื่นเราก็ไม่ค่อยเลือกไนกี้ ทุกวันนี้มีแค่ไหนยอมลาเกต้าส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ที่เล่นๆกันอยู่ซะส่วนใหญ่เยอะๆเลยก็เป็นการ์ดประจำเดือน นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าพี่หาแบบแนวทางการเก็บเพชรนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ สำหรับใครอยาก ที่จะมีเพชรเยอะๆก็เน้นไม่ต้องทำอีเวนต์เยอะ นะครับเน้นไปทำจี้กับจี้ที่มันจำเป็นกับตัวละครประจำเดือนทุกวันนี้แค่นี้คุณก็มี เพชรเก็บเยอะๆแล้วแล้วนอกนั้นคุณก็พยายาม เก็บเพชรประมาณทำภารกิจให้มันครบถ้ามีอาจจะมีเติมบ้างนิดๆหน่อยๆที่มันเป็นโปรคุ้มๆมานะครับจากทาง GM อย่างเงี้ยก็เน้นเติมไว้นะครับก็นั่นแหละนะครับเน้นทำภารกิจกดคูโฆษณาอะไรให้ครบนะครับคุณก็จะมีเพชรเยอะแล้วทุกวันนี้เพชรค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่นะครับผมทุกวันนี้เนาะมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ละอีเวนต์ก็แจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนี่ยอย่างเช่นอีเวนต์เนี่ยก็แจกมาเยอะเหมือนกันนะครับก็นั่นแหละนะครับสำหรับใครที่สนแบบว่าถามว่าพี่มันมีทำไงให้มีเพชรเยอะๆนะครับก็นี่เอาไปทำตามนี้กันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็คงไม่ทำนะครับก็คง พักนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสใครปิดมายังไงเดี๋ยวผมอาจจะได้เอามารีวิวให้ดูนะครับถ้ามีโอกาสก็จะได้เอามารีวิวให้ดูแต่ถ้าไม่มีก็คงไม่ได้เอามารีวิวนะครับผมก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับผม